สวัสดีครับพบกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับ หลายคนก็สงสัยว่าคุณทักษิณชินวัตรนั้นไปกินดีหมีดีเสืออะไรมานะครับ ถึงกล้าที่จะมาต่อกร กับผู้มี อำนาจผู้มีบารมีนอกสภานะครับ เริ่มต้น ตั้งแต่ป๋าเสรี พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวท บิ๊กป้อม พลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณ สารวัตรเฉลิม ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์หญิงหน่อย แต่ละคนนั้นเป็นผู้มีอำนาจผู้มีบารมี แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณชวนหลีกภัย นะครับผมนั่นคือรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่แล้วก็มีรุ่นเล็กอยู่คนหนึ่งก็คุณจตุพรพรหมพันธ์ เพราะนั้นมีเรื่องกันมาเก่าก่อนมานมนานแล้ว ในการที่ไม่เยื่อใยกับตระกูลอยู่บำรุงไม่เยื่อใยไม่มีความเยื่อใย ไมตรีกับคุณวันอยู่บำรุง ถีบออกไปจากพรรค ข้อหาเล็กๆน้อยๆก็คือ ไปนั่ง อยู่บรรยากาศในการ ฟังการเลือกตั้งของบิ๊กแจ๊ส สำหรับคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์ ก็มีเรื่องกันมาแต่เก่าก่อนนมนานและตอนที่คุณหญิงแยกมาตั้งพรรค ไทยสร้างไทยแล้วก็ไปหาเสียง บอกว่าพรรคไทยสร้างไทยกับพรรคเพื่อไทยเป็นพี่น้องกัน ก็โดนเบรก กลางอากาศจนคุณหญิงหน่อยก็ต้องเปลี่ยนสโลแกนว่าไม่ใช่พี่น้องกัน ก็หาเสียงกันไป ก็โดน งูเห่า6ตัว ดึงมาอยู่ข้างฝ่ายรัฐบาล คุณชวนหลีกภัย ก็โดนในการที่ดึงพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาล ทำให้คุณชวนเหวอไปเลยเหวอไม่รู้จะเหวอยังไงละ แล้วก็มาถึง พลเอก ประวิตรลุงป้อม ก็ถีบลุงป้อมออกจากพรรคร่วมรัฐบาล ทั้งๆที่ ในการเลือกคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐก็ยกมือให้ ในครั้งนั้น ครั้งนี้ก็ เขาเรียกอะไรวะ เสร็จศึก ฆ่าขุนพลอะไรเนี่ยเสร็จนาฆ่าโคศึก เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลก็ถีบออกไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็ดึงกลุ่มของผู้กองธรรมนัสมาร่วมรัฐบาล ท้ายสุดสุดท้ายก็คือป๋าเสรีพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวท เขาก็ขอร่วมรัฐบาลขอเป็นรองนายกเท่านั้นเองก็ไม่ให้เขาทั้งที่เขาทุ่มเทมาเยอะแยะส่วนพวกริ้วล้อพวกอดิศรเพียงเกตบอกมีหนึ่งเสียง จะเป็นรัฐมนตรีได้ยังไงมึงก็พูดของมึงไปเรื่อยนะอดิศรเพียงเกตนะ คือไม่รู้เรื่องไม่รู้เขาเรียกไม่รู้ถ้าเป็นสมัยก่อนไม่รู้หอไม่รู้ต่อเลย ฮะ มันไม่ใช่หนึ่งเสียงธรรมดาไม่ต้องมีสักเสียงยังเป็นรองนายกได้เลย เข้าใจป่ะ ก็เห็นหลายคนที่เป็นรัฐมนตรีไม่เห็นมีสักเสียงเลยเป็นคนนอกซะด้วยซ้ำไป อ้าว ก็คือ หลายคนถามผมว่าเฮ้ยคุณทักษิณกินดีอะไรมาที่จะมาต่อกรกับพวกนี้ ตอนนี้ ก็มันแหละครับจตุพรพรหมพันธ์ก็ด่าทุกวัน คุณหญิงหน่อยก็เหน็บทุกวันคุณชวนก็เล่นงานทุกวัน บิ๊กป้อมนิ่งๆแต่ส่งลูกน้องมาคุณสามารถมาอัดทุกวัน แล้วป๋าเสรีก็อัดทุกวัน คุณทักษิณคิดว่าคงจะคุมอะไรได้ทั้งหมดแล้ว แต่องค์กรอิสระคุมได้ไหมวะปปช.ครั้งที่แล้วถ้าคุมได้คุณเศรษฐาก็คงไม่โดนนะ หรือคิดว่าครั้งนี้คุมได้แล้ว คือ ประสบการณ์ของคุณทักษิณชินวัตรที่ผ่านมา รู้ว่าการที่มีเสียง ในสภาเยอะๆ <coughs> ก็ไม่ได้ เป็นเครื่อง การันตีอะไรเลยว่าจะทำให้รัฐบาลอยู่รอดปลอดภัย สมัยก่อนคุณทักษิณก็พลาดไป ซึ่งไปท้าทายกับผู้มีอำนาจ ไปท้าทาย กับกลุ่มทุน มาตอนนี้คุณทักษิณปรับใหม่เห็นการ dinner talk มากลุ่มทุนทั้งหมดมา ก็แสดงว่าเขาดีลกันเรียบร้อยแล้วก็คือพอรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง เป็นนายกก็จะไม่กระทบกระเทือนสางพวกกลุ่มทุนทั้งหลายพวกมึงก็จะอยู่ดีมีสุขกินอิ่มอยู่สบายกันเหมือนเดิมขอให้สนับสนุนรัฐบาล กลุ่มสีเทาไม่ว่าจะเป็นพนันออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มเทาๆทั้งหมด คุณทักษิณก็ไม่ได้ไปแตะอะไรมากมาย ก็อยู่นิ่งๆก่อนเพราะคุณทักษิณรู้ว่ากลุ่มเหล่านี้คนที่อยู่เบื้องหลัง คือใคร คือผู้มีอำนาจทั้งนั้นแหละครับก็อย่าไปแตะเลยอย่าไปยุ่งก็ปล่อยๆไปดีกว่า กลุ่มทหาร คุณทักษิณคิดว่าคุยกันเรียบร้อยจบสิ้นกระบวนการแล้ว ถึงประกาศว่าจะไม่มีการรัฐประหาร 100% ก็จบละ คุณทักษิณก็คิดว่าถ้าอยู่ในกลุ่มอนุรักษ์นิยม กลุ่มในกลุ่มผู้มีอำนาจแล้ว รัฐบาลชุดนี้จะยืนยาวต่อไป ขอให้ทำเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว ลุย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 อย่างเดียว ส่วนคนพวกนี้ที่ผมเอ่ยนามข้างต้น คุณทักษิณไม่สนใจ เป็นการแก้แค้นส่วนตัว 17 ปียังไม่สาย แค้นต้องชำระบุญคุณต้องทดแทน ตอนนี้ที่ผมวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ผมก็ยังเอาใจช่วยคุณทักษิณชินวัตร เอาใจช่วยรัฐบาลชุดนี้อยู่นะ เพราะว่าหลังจากนี้ไป หลังจากวันที่ 15 กันยายนนี้ เมื่ออุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี คอยดูหน่วยงานของรัฐ ทั้งหมด ปลัดกระทรวง อธิบดี ผู้ว่า หัวหน้าส่วนต่างๆ จะต้องเร่งสปีด ไม่ได้ทำงานธรรมดานะ ทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำเลย ใส่สปีด ใส่เกียร์หมา ลุยงาน ภายในปีเนี่ย หลังจากอุ๊งอิ๊งเป็นนายกครบ 1 ปีเนี่ย ผลงานจะออกมาเยอะแยะมากมาย ผมคิดว่าคุณทักษิณทำได้ เรื่องปากท้องต้องมาก่อนเนี่ย คราวนี้เราสนุกเลยมันเลย ก็ไม่เป็นไรครับ รัฐบาลจะมาจากไหนก็ช่าง จะเป็นรัฐบาลจากการรัฐประหาร รัฐบาลการเลือกตั้งก็ตาม ถ้าเกิดว่าทำให้คนกินดีอยู่ดี ประชาชนเขาไม่สนใจหรอกครับ ว่าจะเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เป็นประชาธิปไตย และสิ่งที่ดีอีกสิ่งหนึ่งคือเรามีฝ่ายค้านซึ่งทรงอำนาจ ฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนนะเป็นความหวัง ก็ถือว่าแมตช์กันเลย รัฐบาลเพื่อไทยฝ่ายค้านประชาชน ก็สนุกเลย คราวนี้ก็มัน ลุยก็ลุยไป แต่ก็ต้องระวังออกนอกลู่นอกทางด้วย เดี๋ยวฝ่ายค้านมันเด็ดปีก ส่วนเรื่องอื่นๆ เรื่องพนันออนไลน์ เรื่องธุรกิจสีเทา เรื่องอะไรต่างๆ เดี๋ยวฝ่ายค้านจะจัดการเอง จะลากออกมาเอง ลากออกมาให้ฝ่ายรัฐบาลจัดการ เป็นการประสานเสียงกันด้วยอย่างดียิ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ได้มาฟังกลุ่มคนพวกนี้นะครับ ป๋าเสรี คุณชวนหลีกภัย คุณหญิงหน่อย คุณจตุพร กลุ่มของคุณของบิ๊กป้อมเราก็จะเห็นพอกลุ่มคนพวกนี้เมื่อไม่ถูกกัน ก็จะเปิดแผลแต่ละท่านเราจะไม่รู้หรอกครับว่าคุณทักษิณทำอะไรไว้บ้างตอนนี้เราก็เริ่มรู้มันก็ทำให้เราประเทืองปัญญามากขึ้น เวลาคนทะเลาะกันที่มันดีอย่างนี้แหละครับ ถ้าเกิดเขาไม่ทะเลาะกันเขาอยู่กันแบบสมานฉันท์อยู่กันแบบ เอื้ออาทรกันเราก็จะไม่รู้ความลับว่าใครทำอะไรเพราะว่าเรื่องราวแบบนี้เป็นการสาวไส้ให้กากินจริงๆคนที่แฉกับคนที่โดนแฉก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายหรอกครับ เพราะว่า เพิ่งมาแฉตอนไม่ถูกกันไง ใช่ป่ะ ก็สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น กับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้มันทำให้คนอย่างผมแล้วก็พวกสื่อมวลชนทั้งหลายนั้น ก็มีข้อมูลมีเรื่องราวที่จะคุยที่จะพูดจะปราศัยให้กับพรรคพวกได้ฟังได้ชมกันครับผม คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมก็ดูซิว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่ครบเทอมไหมเมื่อมีปัญหากับ กลุ่มผู้มีบารมีที่ผมกล่าวนามไปข้างต้น นะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังสนุกกับกองทุนอิสรพลนะครับตอนนี้ก็สนุกกับการเอาเงินไปแจกสนุกกับการเอาอาหารหมาไปแจกมันมีความสุขจริงๆครับเวลาเรายื่นมือ ไปให้นะครับ แล้วมีคนรับนะโอ้โหสายตาเขา มีความหวังนะครับกองทุนนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากช่วยให้ คนคนหนึ่งก็มีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกหนึ่งมื้อหนึ่งวันเท่านั้นเองเพราะเงินไม่ได้มีมากมาย ก็ช่วยให้หมาตัวหนึ่งมีชีวิตอยู่อีกหนึ่งวันก็เท่านั้นเอง โดยท้องไม่หิว ก็ได้เท่านี้นะครับ นะก็เลยจะระดมทุนให้เยอะๆอยากรวย ถ้ารวยเมื่อไหร่ คนมันก็จะอิ่ม มากขึ้นหมามันก็จะอิ่มมากขึ้น ภายใต้กองทุนอิสระพลนะครับในเมื่อยังไม่รวยนะครับผมก็ทำผ้ามาขาย ท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยกิ๊บเลยท้าวเวสสุวรรณ มีให้บูชา290 บาทครับเงินก็ไปเข้ากองทุน อิสระพลนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับหนึ่งในนั้นมี กระถางครับ นี่เป็นถ้วยกาแฟนะครับ แล้วก็เป็นงานศิลปะเป็นงาน handmade เป็นงาน freehand นะครับดูสิครับตูด ยังทำเลย เอามาทำเป็นกระถางแคนตัสนะครับมีหนึ่งเดียวในประเทศไทย ถ้าไปขายให้นักท่องเที่ยวนี่ก็ต้องมี990 บาทแต่นี่ผมขาย290 บาท เท่านั้นนะครับอุดหนุนกันด้วยนะครับเงินก็จะมาจุนเจือ กริชโพสต์ชาแนลนะครับ ก็ช่วยซื้อกันหน่อย ไม่ต้องใส่ต้นไม้ครับ ไปตั้งโชว์ก็สวยมากๆเลยทีเดียวครับ กิ้งก้างกันมาครับ ใน Facebook อาจารย์กฤษชีวิตกลับด้านเบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ วันนี้ขอบคุณครับ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลาย ชีวิตที่แสนจะสบาย กับชีวิตที่กำลังจะอดตาย ก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิต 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 ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจ ชีวิตกลับด้าน